แม่ๆหลายคนคงสงสัยกันใช่ไหมคะว่า ขณะที่ให้นมลูกอยู่เนี่ยตัวเราเองเนี่ยสามารถรับประทานอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ
Family Man คุณพ่อมือใหม่
คำตอบเลยก็คือสามารถรับประทานได้ทุกอย่างนะคะตามปกติเลย ถ้าคุณแม่นะคะไม่มีข้อบ่งชี้อะไรในการที่ว่าแพ้นมแพ้อาหารนะคะ ก็สามารถทานได้ปกติเลย แต่สำหรับคุณแม่เองนะคะของคุณแม่เองเนี่ยน้องเนี่ยถูกวินิจฉัยว่าแพ้นมวัวนะคะ คุณแม่เองก็เลยต้องงดประเภทนมทุกชนิดนะคะ ส่วนคุณแม่ท่านอื่นๆเนี่ยสามารถรับประทานได้ปกติเลยนะคะ ควรเน้นอาหารที่ให้ครบ5หมู่นะคะ หลายคนคงสงสัยกันว่ารับประทานอาหารอะไรที่สามารถกระตุ้นนมได้บ้างนะคะสำหรับอาหารกระตุ้นน้ำนมสำหรับคุณแม่นะคะ ก็จะเน้นไปทางพวกมีขิงนะคะ มีหัวปลีนะคะ แต่คุณแม่ไม่จำเป็นต้องหักโหมตัวเองหรือแบบบังคับตัวเองให้กินนะคะ ควรเลือกอาหารที่ตัวเองกินได้ง่ายนะคะ เพราะว่าการให้นมแม่เนี่ยก็เป็นการลำบากอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่าต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนนะคะ ในการให้นมถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้น ให้เลือกรับประทานอาหารที่ตัวเองคิดว่ามีความสุขสะดวกนะคะ จะทำให้การให้นมแม่เนี่ยประสบผลสำเร็จได้ค่ะ แต่ก็มีคำถามสำหรับคุณแม่หลายคนนะคะว่าชากาแฟน้ำอัดลมเนี่ยเราสามารถทานได้ไหมนะคะคำตอบก็คือทานได้นะคะ แต่ในปริมาณที่น้อยนะคะ ก็คือประมาณไม่เกิน 1-2 แก้วต่อวันนะคะ เพราะเครื่องดื่มพวกนี้เนี่ยมีคาเฟอีนนะคะ อาจจะไปรบกวน การหลับของทารกของเราได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่กับทารกทุกคนนะคะ ที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการพักผ่อนหรือหลับนอนนะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยคุณแม่ก็ควรสังเกตลูกน้อยของตัวเองนะคะ ว่ามีปัญหาหรือเปล่านะคะ ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ คุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่นะคะ ก็ควรที่จะงดเลยนะคะ เพราะอาจจะผ่านทางน้ำนมนะคะ ไปยังทารกของเราได้นะคะ อาจจะมีผลต่อระบบประสาทของลูกน้อยของเราได้ค่ะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ควรลดอาหารพวกที่ทำให้เกิดแก๊สนะคะ ก็เช่นพวกกะหล่ำปีบรอกโคลีนะคะ ผักสดนะคะ อาหารประเภทเหล่านี้นะคะ จะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะอาหารค่ะ ส่งผลให้เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ย ส่งผลให้ลูกน้อยของเรานะคะ เกิดอาการท้องอืดได้นะคะ น้องอาจจะมีการเลอบ่อย ท้องป่องร้องงอแงนะคะ คุณแม่ก็ควรจะสังเกตลูกน้อยก็ได้นะคะ ว่าเป็นหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะ สรุปเลยนะคะก็คือ คุณแม่ที่ให้นมลูกอยู่นะคะ ควรที่จะรับประทานอาหารตามปกตินะคะ ตามที่ตนเองชอบนะคะ หรือว่าตามที่สมควรนะคะ ก็คือรับประทานควรเน้นเลยก็คืออาหารที่ครบ5หมู่นะคะ รับประทานอาหารที่หลากหลายนะคะ ของมันของทอดทานได้ค่ะ แต่ในปริมาณที่น้อยนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะ ควรงดเด็ดขาดนะคะ แล้วก็น้ำอัดลมชากาแฟกินได้ แต่กินในปริมาณที่เพียงพอนะคะ แล้วก็เหมาะสมนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันไว้นะคะ คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมานำเสนอ ติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ Family Man คุณพ่อมือใหม่ครับ